สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนกรกฎาคมปี 63 ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ทั้ง 10 ใบไปพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ มีเกณฑ์เดินทาง การเปลี่ยนแปลงขึ้นเป็นใบแรกเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่ 1 กันเลยนะคะ ไพ่ใบที่ 1 นะคะ ตัวนี้เป็น Temperance นะคะ หมายถึงว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษเดือนกรกฎานะคะ มาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะ อาจจะ ถึงคราวอาจจะต้องมีการเดินทางด้วยนะคะ ได้พบปะ ผู้คนหลากหลายวงการ หรือ ไปสู่แวดวงอีกที่หนึ่งนะคะ ที่คุณไม่คุ้นเคยแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ บางคนก็บอก ถ้าทำอาชีพธุรกิจขนส่งรถเมล์ หรือสื่อสารมวลชนอย่างนี้จะดีนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ชีพจรนะคะ ลงเท้าด้วย นะคะ ช่วงนี้เนาะมีเกณฑ์อยู่นะคะ คนที่แบบ คิดไว้ว่าอยากเดินทางนะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง สมหวังแน่นอนค่ะ ใบที่2นะคะ ตัวนี้เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นรอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ก็ จะเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักตัว6ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ การกลับมาใคร่ครวญคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะได้เจอ เพื่อนเก่าที่หายไปจากชีวิตนาน คนรักเก่า ที่หายไป หรือว่าทะเลาะกันแล้วมีเหตุได้แยก ทางหรือว่าไกลกันจะได้กลับมาพบกันเจอหน้ากันอีกครั้งนะคะ ตัวนี้ เป็นช่วงคิดทบทวนใคร่ครวญค่ะ เรื่องความรัก ใบที่3นะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ตำแหน่งของบ้านครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า เป็นคนที่มีทิฐิค่อนข้างรุนแรง นะคะ ช่วงนี้เพราะว่า เป็นราชาถือดาบนะคะ ช่วงนี้ชีวิตอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าดื้อรั้นดันทุรัง เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง เนาะ แต่เป็นคนพูดน้อยตรงแล้วก็แรง ทำงานก็ได้เป็นใหญ่ มีบริวารนับถือสุดท้ายก็แบบอยากเป็นอิสระ นะคะ แต่ว่าก็มีข้อเสียคืออาจจะเอ็นเอียงมาทางพวกของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าข้อเสียมากนะคะ แต่เป็นคนเอาจริงเอาจังรักความยุติธรรมนะคะ ก็ ไม่ค่อยเชื่อความคิดคนอื่นด้วย อันนี้ก็อาจจะ ลดลงบ้างช่วงนี้นะคะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็จะหยิบได้เป็นตัวนี้รูป ดาบนะคะ เป็นขออภัยค่ะ เป็นรูปไม้เท้านะคะ 6ไม้เท้าเกี่ยวกับ เรื่องงานนะคะ คือเขาบอกว่าจะเจอคู่แข่งที่มีพลังอำนาจเหนือกว่า ตัวนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือให้อดทนนะคะ รอดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ค่อยคิดแล้วก็หาวิธีทางใหม่ เพราะว่าเรื่องงานหรืออะไรตอนนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความละเอียดนะคะ ก็ชนะอยู่นะคะ ชนะอยู่นะ คือไม่แน่นะคะ อุปสรรคด้านงานคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ ต้องย้ายงานหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานอยู่ ถ้าคิดจะย้ายงานช่วงนี้ก็พอได้นะคะ มีเกณฑ์อยู่นะ ดวงนะคะก็ ถ้าอยู่ที่เก่าบางท่านก็ อาจจะไม่รุ่งมากนะคะ บางคนนะ อยากหาที่ใหม่ แต่ก็ยังไม่มีที่ไปอยากย้ายงานนะ แต่ยังไม่มีที่ไป แต่ถ้าดูตามไพ่นะคะ ถ้าคนที่กำลังรองานอยู่ แม่มีเกณฑ์ว่ามีโอกาสนะคะ จะได้ย้ายงานเนาะ ใบที่5นะคะ สถานการณ์ที่ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ก็ ถ้ามันผ่านไปแล้วมันก็ถือว่าดีนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ต้องการให้ใครรู้หรือระวังความคิดที่อยากทำผิดนะคะ มันจะเป็นสีเทาๆอ่ะไพ่ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นกิจการนะ ถ้าคุณอาจจะมีอาชีพเสริม ขายหวยปล่อยเงินกู้ ขายเหล้า หรือ อาบอบนวดหรือกลางคืนเงี้ยมันจะเป็นแง่บวกแล้วก็ถือว่าโชคดีแล้วก็เข้ากับดวงของคุณเหมือนกัน นะคะ แต่ถ้าเน้นไปในเรื่องความรักก็ระมัดระวัง รักที่ลับๆไม่ต้องการให้ใครรู้นะคะหรืออีกแง่นึงอาจจะ ไม่ได้รับมากแต่ แค่อยู่กินกันโดยยังไม่แต่งงานอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะส่วนเรื่องความคิดนะคะที่จะทำอะไรผิดๆก็ระมัดระวังด้วย นะคะบางทีหรืออาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วไม่ค่อยหวังดีสักเท่าไหร่เนาะ ก็ระวังด้วยค่ะ ใบที่6ค่ะเหตุการณ์ในอนาคตไพ่ใบนี้นะคะเป็น Hermit คือเขาบอกว่าเหมือนช่วงเนี้ย เบื่อสังคมเบื่อในสิ่งเดิมๆที่อยู่อยากไปอยู่ไหนไกลๆคนเดียวหรือบางท่าน มีแนวโน้มหรือความคิดอยาก เขาเรียกว่า ช่วงนี้อาจจะมีความสนใจในด้านกิจกรรมทางศาสนาอยู่ไม่น้อยนะคะบางท่านนี่อยากบวชเลยหรือว่าเป็นคนที่มีความสนใจด้านศาสนาตัวนี้หรือว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะคะเป็นผู้มีความรู้ แค่เหนื่อยหน่าย รู้สึก โดดเดี่ยวเป็นผู้ปลงแล้วอะค่ะเหมือนสามารถปลงแล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรแล้วนะคะตัวนี้ ใบที่7ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยเมจิกเชียนเป็นไพ่ของคนที่ เขาเรียกว่า สามารถนะคะ ไปได้ทุกที่เป็นคนที่ ชอบความตื่นเต้นท้าทายชอบการเรียนรู้นะคะใบนี้นะ ไปได้ทุกที่เลยนะคะชอบความตื่นเต้นเนี่ยมันมีโอกาสนะอาจจะได้ไปพบปะผู้คนลูกค้าหรืออะไรต่างๆเหมาะ เหมือนกันนะคะ ขายหวยแทง เล่นอะไรปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษมีพรสวรรค์นะคะสามารถเอาพรสวรรค์นั้นมาทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็รายได้ของคุณได้นะคะมันจะเป็นกอบเป็นกำอยู่ นะคะตัวนี้นะ ใบที่8นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง หยิบได้เป็นรูปเด็กนะคะถือถ้วยอยู่เนาะก็ เขาบอกว่า อาจจะมีบางช่วงนะคะที่แบบบริวารของเรานะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ยังขาดเขาเรียกว่า อาจจะไม่เก่งนะแต่ว่าก็ซื่อสัตย์ นะคะ ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างก็มีความ รับผิดชอบในงานเนาะ ก็สามารถ ใช้งานได้นะคะแต่ยังไม่ควรไว้ใจเนาะหรือว่าลูกหลานอย่างนี้นะคะหรือว่าลูกเนี่ยก็อาจจะ อยู่ในโอวาทนะคะอยู่ในโอวาทบ้างอยู่ในโอวาทดีนะคะไม่ได้มีความกังวลนะเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนะคะ ใบที่9นะคะความคิดภายในใจนะคะตัวนี้ก็ เขาเรียกว่า เป็นไพ่ดาบเนาะเกี่ยวกับพวกอุปสรรค หรือสิ่งที่เข้ามาในตอนนี้นะคะคือเขาบอกว่าชัยชนะนะตัวนี้นะคะอันนี้คู่ต่อสู้เนาะที่แข็งแกร่งเหนือกว่าชัยชนะที่ จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะคะหรือ การไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องพึ่งพาตัวเองเนาะก็ ตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะ แต่ก็จะได้รับ ความยุติธรรมอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเราก็ต้องพึ่งตัวเองไปก่อนเนาะก็ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายเพราะว่าตัวคุณเองนะเป็นคนที่สู้ เนาะเป็นคนที่ ชอบความตื่นเต้นสู้ท้าทายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาคิดว่ามันไม่เหนือความสามารถของคุณแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ใบที่10นะคะเป็นตัวสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดเขาบอกว่าอาจจะต้อง รู้สึกเหนื่อยใจเพราะมันเป็นรูปดาบเนาะอันนี้ก็ดาบนี่ก็ดาบเหนื่อยหน่อยแล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพวก ปวดหัว หลอดลมอะไรต่างๆเนาะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็เรื่องโทสะของคุณด้วยนะคะเรื่องอารมณ์ ถ้าอยู่ที่ทำงานเนี่ยให้พยายามพูดให้น้อยลงเพราะว่าถ้าพูดเยอะมันจะเกิดการ ชวนให้ทะเลาะหรือเข้าใจผิดทำให้งานเราเสียหายนะคะ รู้สึกช่วงนี้จะ เขาบอกว่า จะไม่ ได้แบบมาใน อะไรง่ายๆอ่ะ มันอาจจะกลัวมันมีปากมีเสียงกันอ่ะ ท่านเนี่ยนะคือให้ระงับสติอารมณ์ มันจะเกิดโทสะนะคะ เหตุการณ์ทั่วไป นะคะของ ชาวราศีเมษเดือนกรกฎานะไม่ได้มีเคราะห์ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางมีค่ะมีเนาะ รองานอยู่มีโอกาสได้ย้ายนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเทาๆนะคะก็ดียิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องความรักนะคะเรื่องความรัก จะได้เขาบอกว่า อันนี้มันจะเป็นไพ่ของการกลับมาจะได้เจอเพื่อน เก่าคนรักเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่หายไปจากชีวิตเรานานๆเขาจะกลับมาก็คนที่อยู่กินกันโดยยังไม่ทันแต่งนะคะก็ดีแต่ส่วนคนที่มีความลับลับๆหรือว่ากำลังเริ่มคิดอยู่ก็ให้ระมัดระวังด้วยแล้วก็ เรื่องคำพูดนะคะกับแฟนหรือว่าคนในครอบครัวก็เหมือนกัน มันจะ ถ้าเรามีทิฏฐิบันดาลโทสะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการทะเลาะกันหรือว่ามีการได้ห่างกันนะคะ เรื่องการงานก็เหมือนกันนะคะอาชีพสีเทาๆแล้วก็ตัวคุณมีความรู้นะคะชอบความตื่นเต้นท้าทายตลอดเวลา แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยด้วยตัวเองส่วนเรื่องเงินนี้ไม่เด่นเลยนะคะ เรื่องเงินของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมไม่เด่นแล้วก็ ให้เน้นย้ำเรื่องสุขภาพตัวนี้นะคะคิดมากเครียดมากระวังพวกสุขภาพ ด้วยนะคะก็ขอจบคำพยากรณ์ของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะคะถ้าหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้แม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ